เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมชื่อบางประเทศต้องมีคำว่าสถานสถานลงท้ายด้วย ไม่ว่าจะเป็น Afghanistan Kazakhstan Uzbekistan Pakistan ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าสถานท้ายชื่อประเทศเหล่านี้มาจากภาษาเปอร์เซียที่แปลว่าดินแดนของ หรือ land of เมื่อนำมารวมกับชื่อของกลุ่มชนชาติ หรือวัฒนธรรมก็จะหมายถึงดินแดนของชาติพันธุ์นั้นๆ สมมุตินะครับสมมุติ สมมุติว่ากลุ่มชนชาติไทยเราได้รับภาษาวัฒนธรรมเปอร์เซียมาแบบเต็มๆ ปัจจุบันประเทศไทยอาจจะได้ใช้ชื่อว่าสยามสถาน หรือไม่ก็ไทยสถานก็เป็นไปได้ แต่แอดคิดว่าใช้คำว่าไทยแลนด์ก็ดีแล้วแหละเนาะ แล้วประเทศสถานสถานมีประเทศไหนกันบ้าง แล้วที่มาของชื่อเป็นมาอย่างไง งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับแปดประเทศที่มีคำว่าสถานสถาน ทำไมต้องสถานที่มาของชื่อเป็นอย่างไร ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง Afghanistan ชื่อของประเทศ Afghanistan แปลว่า ประเทศของชาวอัฟกัน ซึ่ง Afghanistan มีอีกชื่อหนึ่งอย่างเป็นทางการว่า เอมิเรตอิสลาม Afghanistan เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในเอเชียใต้ มีกรุงคาบูเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุด มีประชากรราว สี่สิบ ล้านคน สอง Kazakhstan แน่นอนว่าชื่อของ Kazakhstan แปลว่าประเทศของชาวคาซัค ซึ่ง Kazakhstan มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐ Kazakhstan เป็นรัฐข้ามทวีปที่ตั้งอยู่ในเอเชียกลาง กินพื้นที่บางส่วนของยุโรปตะวันออก มีเมืองหลวงคืออัสตานา ซึ่ง Kazakhstan เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือเรียกง่ายๆนั่นก็คือเป็นประเทศที่ไม่มีทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นประเทศของโลกอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย มีประชากรราว สิบเก้า ล้านคน สาม Kyrgyzstan ซึ่งความหมายของชื่อ Kyrgyzstan นั้นก็หมายถึงประเทศของชาวคีกิส ซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการนั้นก็คือสาธารณรัฐคีกิส เป็นประเทศในเอเชียกลาง ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือบิสเคก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนับถือศาสนาอิสลาม และมีประชากรราว หกล้านห้าแสนคน สี่ Pakistan ซึ่งที่มาของชื่อ Pakistan นั่นก็คือคำว่าปากี มาจากภาษาเปอร์เซียที่แปลว่าความบริสุทธิ์ จึงทำให้ความหมายของชื่อประเทศนี้หมายความว่า ดินแดนแห่งความบริสุทธิ์ หรือ Land of Pure ซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการของ Pakistan คือ สาธารณรัฐอิสลาม Pakistan มีประชากรกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน มักเป็นอันดับที่ หก ของโลก และเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก รองจากประเทศอินโดนีเซีย ห้า Tajikistan ชื่อของประเทศนี้แปลว่าประเทศของชาวทาจิก ซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐ Tajikistan เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในภูมิภาคเอเชียกลาง ประชากรราว เก้าล้านห้าแสนคน มีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือ ดูซัมเบย์ หก Turkmenistan ซึ่งชื่อของ Turkmenistan แปลว่าประเทศของชาวเติร์กเมน เป็นประเทศในเอเชียกลาง โดยมีเมืองอัสกาบัดเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ประชากรราว หก ล้านคน เจ็ด Uzbekistan แน่นอนว่าที่มาของชื่อ Uzbekistan แปลว่าประเทศของชาวอุซเบก ซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐ Uzbekistan เป็นประเทศในเอเชียกลางที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือ ทาชเคน ประชากรราว สามสิบห้า ล้านคน แปด Bonus Time นอกจากนั้นแล้วยังมีชื่อประเทศอัลเบเนียในภาษาของตนเองคือฮายาสถาน ซึ่งคำว่าฮายามาจากคำว่าไฮ บิดาผู้ก่อตั้งอัลเบเนีย บวกกับชื่อสถานที่แปลว่าสถานที่ จึงทำให้ชื่อประเทศนี้หมายความว่าประเทศของฮายา หรือไฮ Bonus Time ที่สอง รวมไปถึงประเทศอินเดีย ในอดีตดินแดนแห่งนี้จะรู้จักในชื่อฮินดูสถาน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ประเทศหรือดินแดนของชาวฮินดู Bonus Time ที่สาม นอกจากนั้นคำว่าสถานในประเทศไทยของเรา ก็มีรากศัพท์คำว่าสถานมาจากภาษาสันสกฤต ซึ่งภาษาสันสกฤตก็สืบทอดมาจากภาษาเปอร์เซียอีกทีหนึ่ง ยกตัวอย่างชื่อสถานในประเทศไทย สเตเดียมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอย่าง ราชมังคลากีฬาสถาน เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมีคำว่าสถานต่อท้ายด้วย ซึ่งคำคำนี้ก็มาจากภาษาบาลีสันสกฤตที่แปลว่า สถานที่สำหรับเล่นอันเป็นมงคลของพระราชา โดยแยกคำศัพท์ออกเป็น ราช มังคลา กีฬา สถาน แม่เรียกได้ว่าคลิปนี้ได้รับความรู้ไปแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ เอส พี วาย ด้วยนะ และก่อนจะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เผื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็น intro ของ เอส พี วาย ก็ได้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ